TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ฝรั่งทำคลิปแบบนี้ คนไทยดังอีกแล้ว ต่างชาติทึ่ง คนไทยให้การต้อนรับดีเกินคาด คลิปนี้อาเจนจะพาทุกคนไปชมไปฟังหนุ่มใหญ่ชาวต่างชาติ พาเพื่อนไปสัมผัสกับการต้อนรับแบบไทยๆอันน่าทึ่ง ที่เพชรบุรีกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของคุณ JB ซึ่งเขาได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 43,000 วิว คุณ JB เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 และได้ใส่รายละเอียดของคลิปนี้เอาไว้ว่า วันนี้เราไปเที่ยวกันที่จังหวัดและเมืองโปรดของผม เมืองนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของน้ำตาลโตนด มะนาว พริก อาหารทะเลและเกลือ และมือปืน เมืองนี้อาหารอร่อยมาก และพวกเขาก็ไม่เคยขาดแคลนวัตถุดิบในการทำอาหารเลย ในวันนี้ผมได้รับยูทูบเบอร์อีก2คนไปกับผมด้วย นั่นก็คือ The Roaming Cook และ Alice WR พวกเราออกเดินทางเที่ยวเตร่ กินข้าว และสนุกสนานด้วยกันไปทั่วเพชรบุรี และแทนที่เราจะมุ่งตรงไปที่ตัวเมือง ผมกลับพาพวกเขาหยุดทัวร์สั้นๆ ตามรายทางเป็นระยะระยะ ที่แรกเลยก็คือ นาเกลือและชายหาด จากนั้นเราก็ไปยังเมืองโบราณที่สวยงาม และมุ่งหน้าสู่ตลาดเก่าริมน้ำ เราได้รับการต้อนรับราวกับว่าเราเป็นเจ้านาย พวกเราได้กินอาหารต้นตำรับของเมืองนี้ รวมถึงได้กินอาหารชาววังด้วย ชาวเพชรบุรีมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมาก มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนเพชรบุรีของพวกเขา และที่สำคัญ วันนี้ทั้งวัน พวกเราไม่ได้จ่ายเงินสักบาท คุณ JB เปิดคลิปด้วยการกล่าวทักทายกับผู้ชมทุกคนพร้อมกับบอกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเขา และยินดีต้อนรับสู่จังหวัดที่เขาชื่นชอบมากที่สุดในประเทศไทย ที่นี่คือจังหวัดบ้านเกิดของภรรยาของเขา และภรรยาของเขาก็เคยบอกกับเขาว่า จังหวัดนี้อาหารอร่อยที่สุดในประเทศไทย และวัตถุดิบในการทำอาหารก็ไม่เคยหมดไปจากจังหวัดนี้เลย และจังหวัดนี้ก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องต่างๆ มากมายอีกด้วย และนอกจากนั้นแล้ว จังหวัดนี้ก็ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของเกลืออีกด้วย และถ้าหากว่ายังเดาไม่ออกว่าคือจังหวัดอะไร ที่นี่คือ จังหวัดเพชรบุรี ปกติแล้ว คนไทยจะน่ารักและเป็นมิตรมาก และหลายจังหวัดต่างก็เคลมกันว่า จังหวัดของตัวเองมีผู้คนน่ารักที่สุด เป็นมิตรที่สุด ดังนั้นเรามาลองดูกันว่า ที่เพชรบุรี คนเพชรบุรีนั้นจะยอดเยี่ยมสักแค่ไหนกัน จุดแรกที่คุณ JB พาคุณแกรี่จากช่องแกรี่บัตเลอร์ The Roaming Cook และคุณเอลิสจากช่องเอลิส WR ไปเที่ยวก็คือนาเกลือ ในวันที่ไปนั้น ที่นาเกลือมีคนกำลังช่วยกันขนเกลืออยู่พอดี คุณ JB คุณแกรี่ และคุณเอลิสจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ พี่ๆที่อยู่ที่นั่นก็ใจดี ชวนให้พวกเขาเข้าไปยืนถ่ายรูปได้ใกล้ถึงริมคันนาแบบไม่ต้องเกรงใจ มาเลย มาถ่ายรูปตรงนี้เลยพี่ แค่เริ่มต้นคลิปก็ได้รับความเป็นมิตรจากคนไทยไปแล้วหนึ่งดอก คุณ JB บอกว่าทุกคนที่นี่ทำงานและรับค่าแรงเป็นรายวัน และงานก็หนักมาก ซึ่งถ้าใครก็ตามที่เคยทำงานแบกหาม ปีนป่าย หรือทำงานที่ต้องใช้แรงงานใดๆในยุโรปหรืออังกฤษ เขาขอบอกเลยว่า งานหนักเทียบกับที่นี่ไม่ได้เลย เพราะแค่เขายืนอยู่ตรงนี้ เขาก็เหงื่อแตกไปทั้งตัวแล้ว หลังจากชมนาเกลือเสร็จแล้ว คุณ JB ก็พาคุณแกรี่และคุณเอลิสไปแวะเที่ยวต่อที่หาดเจ้าสำราญ คุณ JB บอกว่าที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขาชื่นชอบมากที่สุดในโลก เพราะว่าเขาได้มาจัดงานแต่งงานอยู่ที่หาดแห่งนี้นั่นเอง ตัดฉากมาอีกที คุณ JB ก็มาอยู่ที่ตลาดริมน้ำในเมืองเพชรบุรีแล้ว คุณ JB บอกว่า เมืองนี้เป็นหนึ่งในเมืองเก่าของประเทศไทย และเขาก็ไม่ได้พาเพื่อนของเขามาที่นี่เพื่อไปเดินชมวัด หรือสิ่งมหัศจรรย์ที่น่าทึ่งอื่นๆ แต่เขาพากันมาที่นี่เพื่อหาของกิน คุณ JB เล่าต่อไปว่า ร้านค้าที่เห็นเหล่านี้ส่วนใหญ่จะขายกันมา 60 70 หรือ 80 ปีแล้ว คุณ JB พาเดินชมตลาดไปเรื่อยๆ และเขาก็ชี้ไปที่น้ำตาลโตนด เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในสิ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเพชรบุรี และมันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาหารของที่นี่ถึงได้อร่อย ก็เพราะว่าที่นี่มีทั้งเกลือ มีทั้งน้ำตาลโตนด และก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยท้องทุ่ง สมุนไพร และเครื่องเทศต่างๆ คุณเจบียังเล่าต่อไปว่า เขาชอบเมืองที่สวยงามแห่งนี้มาก มันเป็นเมืองที่มีทุกอย่าง มีทั้งวัดเก่าแก่ มีอาหารริมทาง มีแม่น้ำไหลผ่าน มีผู้คนที่เป็นมิตรและน่ารัก มันเป็นสถานที่ที่วิเศษสำหรับเขาจริงๆ และถ้าเลยไปอีกนิดก็ยังมีอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีภูเขา และก็ยังมีชายหาดอีกด้วย และในระหว่างที่เดินไปเรื่อยๆนั้น เขาก็มีการทักทายกับพ่อค้าแม่ค้าเป็นภาษาไทยด้วย สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ ดีดีมาก พูดไทยชัดจริงๆ ไม่เสียแรงที่อยู่เมืองไทยมา 20 กว่าปี เดินได้สักพัก คุณ JB ก็มาหยุดดูคุณแกรี่และคุณเอลิสถ่ายคลิปของตัวเองอยู่ที่หน้าร้านทอดมัน คุณแม่ค้าก็ใจดีให้พวกเขาชิมทอดมันฟรีๆด้วย และในระหว่างที่เขาทั้ง3คนยังเดินเล่นกันอยู่ที่ตลาด ก็มีหนุ่มคนหนึ่งเอาชิฟฟ่อนเค้กใส่กล่องมาแบ่งให้พวกเขาได้กินด้วย แอดได้ยินในคลิปว่าดังมาก ซึ่งน่าจะเป็นขนมที่มาจากร้านเจ้าดังนะคะ แต่ก็ฟังไม่ถนัดว่าเป็นของเจ้าไหน แววๆว่า พี่เขาได้มาจากฉะเชิงเทราแต่ที่ได้ยินชัดแจ๋วเลยก็คือ คุณ JB บอกว่าขอบคุณมากครับ คุณใจดีมากๆครับ จากนั้นคุณ JB ก็พาคุณแกรี่และคุณเอลิสไปแวะที่ร้านข้าวแช่แม่ออน หนึ่งในอาหารชาววังที่ควรไปลองชิมเป็นอย่างยิ่ง ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตลาดริมน้ำเช่นกัน คุณแกรี่บอกว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ดูเป็นมิตรเป็นกันเองมาก และเขาก็ได้คุยกับทุกคนอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลอังกฤษ ตัดฉากมาอีกที คุณ JB ก็พาคุณแกรี่และคุณเอลิสมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ร้านหนึ่ง คุณ JB บอกว่าที่ร้านนี้เป็นการพิสูจน์ได้ชัดเจนมากๆเลยว่า คนเพชรบุรีอัธยาศัยดีและเป็นมิตรมากมายขนาดไหน ในระหว่างที่เขาทั้ง3คนกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้น ก็มีคุณลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดคุยกับพวกเขาด้วยความเป็นกันเอง และสนุกสนานมาก แถมมีคุณป้าอีกหนึ่งคนเข้ามาสมทบด้วย บอกเลยว่า งานนี้วุ่นวายคือไทยแท้มาก ดูแล้วก็น่ารักไปอีกแบบ จุดนี้แอดเล่าไม่ถูกเลย คนไหนอยากเห็นรับชมได้ที่คลิปต้นฉบับนะคะ ก็ไม่รู้ว่าฝรั่งหนุ่มทั้ง3คนจะเข้าใจไหมว่า คุณลุงกับคุณป้าเขาอยากคุยเล่นด้วย แต่ดูๆแล้วเขาทั้ง3คนก็ยิ้มยิ้มกันอยู่นะ แถมคุณลุงยังใจดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว3คนนี้อีกต่างหาก โดยตอนที่กินเสร็จนั้น ทั้ง3คนจะจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยว แต่คุณป้าเจ้าของร้านบอกว่าไม่ต้องจ่าย ฟรีๆ เลี้ยงๆ ไม่ต้องจ่าย คุณ JB กับคุณแกรี่ก็เลยบอกขอบคุณเป็นการใหญ่ แล้วหันไปบอกคุณเอลิสว่ากินฟรีอีกแล้ว และจุดสุดท้ายที่คุณ JB พาคุณแกรี่กับคุณเอลิสไปแวะก็คือ ร้านแม่กิมไลท์คุณ JB บอกว่าขนมหม้อแกงเพชรบุรี คือขนมหวานที่เขาชื่นชอบมากที่สุดในเมืองไทย มันเหมือนกับทาร์ตไข่ แต่ทำมาจากกะทิ อร่อย หวาน มันจนน่าเหลือเชื่อ ในตอนท้ายคลิป คุณ JB ได้ถามคุณแกรี่กับคุณเอลิสว่า รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเพชรบุรี คุณแกรี่บอกว่า คุณไม่อยากมาเมืองที่ดีแบบนี้บ้างหรือ ทั้งอาหาร ผู้คน ทุกสิ่งยอดเยี่ยมมาก มันเหมือนกับการได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ได้สัมผัสกับการต้อนรับแบบไทยสมัยเก่าที่ยอดเยี่ยมมากๆ ทุกที่ที่เราไปมีคนให้เรากินฟรี และทุกๆที่ที่เราไปถ่ายคลิป พวกเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องซื้อของของเขาด้วย มันน่าเหลือเชื่อมาก ส่วนคุณเอลิสบอกว่า ใช่เลย ผมชอบที่นี่มาก ชอบที่นี่จริงๆ ทุกคนมีอัธยาศัยดี เป็นมิตร และยอดเยี่ยมที่สุด และแอดต้องบอกเลยว่า คลิปนี้ตลอดทั้งคลิป ทั้งคุณ JB คุณแกรี่ และคุณเอลิส มีการทักทายกับคนไทยอยู่ตลอดเวลา ถึงจะคุยกันรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ทุกคนก็พูดคุยทักทายกันด้วยความเป็นกันเอง และสนุกสนานมาก สร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยือนได้อย่างไม่น่าเชื่อ และนี่แหละที่เป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของคนไทยที่ไม่มีชาติไหนเลียนแบบได้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคยแอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ดูคลิปนี้แล้วสนุกจริงๆ สถานที่สวยงาม แถมผู้คนก็ยอดเยี่ยมมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเป็นคลิปที่ยอดเยี่ยมมาก และผมก็ต้องบอกว่า ผมต้องใช้เวลาประมาณ 4 ปี กว่าที่ผมจะสามารถรับมือกับเครื่องเทศของไทยได้ แต่ผมก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับพวกคนเลยนะ ผมเคยไปตกปลาที่ราชบุรี หรือถ้าเป็นคนท้องถิ่น อาจจะเรียกว่าลาดรี ผมชอบเดินสำรวจไปตามเมือง เด็กๆตามโรงเรียนในท้องถิ่น ชอบฝึกภาษาอังกฤษกับผม และผู้คนก็ยอดเยี่ยมและเป็นมิตรมาก ภาษาไทยของผมก็ดีขึ้นมากจนเกือบจะเท่ากับพวกคุณแล้ว ขอบคุณที่แชร์นะครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปของคุณแล้วทำให้ผมคิดถึงประเทศไทยที่ผมหลงรักมากๆ ผมเคยไปประจำการอยู่ที่โคราชเป็นเวลา 18 เดือน และอาศัยอยู่นอกเมือง และได้กลับมาในปี 2000 ผมคิดถึงกลิ่นควันจากเตาถ่านจากรถเข็นขายอาหารของที่นั่นมาก และผมกำลังจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งในปี 2024 ซึ่งบางทีผมอาจจะไปเที่ยวตามเมืองเล็กๆอีก 2-3 เมืองด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรื่องจริงก็คือ ในประเทศไทยมี2มาตรฐานที่แตกต่างกันมาก เมืองแฟนตาซีสำหรับฝรั่งต่างชาติอย่างภูเก็ต เชียงใหม่ และเกาะสมุย ที่เหล่านั้นอาหารไทยจะมีราคาแพงมาก ผมหลงทางอยู่ในประเทศไทยมา 22 ปีแล้ว แล้วผมก็โชคดีมากที่ได้เจอกับคนต่างชาติมากมาย ซึ่งแต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง ความสามารถในการพูดภาษาไทยขั้นพื้นฐานจะช่วยคุณได้มากสำหรับการเข้าถึงคนในท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณมาก JB ผมนี่แทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ไปเที่ยวที่นั่นบ้างแล้ว และผมก็ขอให้คุณมีความสุขตลอดไปนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พูดไทยได้นิดหน่อย จะทำให้คนไทยเข้ากับคุณได้ง่ายขึ้น นี่คือความลับสำหรับการสร้างมิตรภาพเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เพชรบุรีเป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่มาก ขอบคุณที่พาไปเที่ยวที่นั่น มันยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับการพาแกรี่และแอลิสไปเที่ยวที่บ้านเกิดของภรรยาคุณ และก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่คุณถูกลอตเตอรี่ มันเป็นวันที่โชคดีสำหรับคุณจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมนี่ขำกลิ้งเลย ตอนที่คุณลุงบอกว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว แต่คุณป้าเจ้าของร้านบอกว่า ไม่ ฉันจะเลี้ยงพวกเขาเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันทึ่งมาก คุณได้ถ่ายให้เห็นถึงความงดงามของคนไทย และฉันก็เชื่อว่า ฉันเองก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยตลอดทั้งชีวิตของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณออกไปยังเมืองเล็กๆในสหราชอาณาจักร มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ฉันเดาว่าผู้คนก็น่าจะเป็นมิตรเหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมมาอาศัยอยู่ในเมืองไทยนานมากแล้ว และผมก็จะไม่จากที่นี่ไปอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่ง ภาษาอังกฤษจึงไม่ถูกใช้เป็นภาษาที่สองในสถานที่ราชการหรือในโรงเรียนของรัฐ ดังนั้นคุณจึงเห็นคนไทยส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง และถ้าหากคุณต้องการเข้าถึงพวกเขาให้มากกว่านี้ คุณควรจะฝึกพูดภาษาไทยให้ได้นิดหน่อย และถ้าคุณสามารถใส่คำบรรยายภาษาไทยในวิดีโอได้ด้วย มันจะดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ วุ่นวายคือไทยแท้ พวกเขาใจดีเสมอ แต่สำหรับเม้นนี้ คุณ JB ก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า ใช่เลย JB คิดว่าคนไทยใจดีมากครับ และผมก็รักความวุ่นวายของคนไทยไปแล้วด้วยสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฟรีอีกแล้ว ฉันรักประเทศของฉันจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเป็นคนไทย และผมก็มีเพื่อนอยู่ที่เพชรบุรีหลายคน จังหวัดนี้รวมอยู่ในดินแดนตอนกลางของประเทศไทย โดยการจำแนกตามวัฒนธรรมและภาษา ภาษาดั้งเดิมของชาวเพชรบุรี มีลักษณะที่ผสมผสานระหว่างคนภาคกลางและภาคใต้ แม้แต่คนไทยบางคนก็ยังไม่เข้าใจภาษาของพวกเขาเลย และสำหรับอาหารพื้นเมืองของที่นี่สำหรับผมคิดว่าอาหารหลายๆชนิด รสชาติมันจะออกหวานมากไปหน่อย ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตขนมหวานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศก็ได้ ดังนั้นอาหารก็เลยหวานตามไปด้วยสำหรับตำนานโบราณของที่นี่ ในอดีตนั้น คนที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของจิตใจที่กล้าหาญไม่เกรงกลัวใคร หากย้อนเวลากลับไปประมาณ 50 ปี ที่นี่เป็นแหล่งชุมนุมของมือปืนที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย แต่ในปัจจุบันรัฐบาลได้กวาดล้างพวกเขาไปหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ รู้ซะด้วยว่าเมืองมือปืนทำการบ้านมาดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ เพชรบุรีขึ้นชื่อในเรื่องของขนมหวาน ที่นั่นเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในประเทศไทย ที่คนยังคงอนุรักษ์วิธีทำขนมไทยโบราณเอาไว้อยู่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณใช้ชีวิตในประเทศไทยมาได้ระยะหนึ่ง คุณก็จะรู้ว่า คนไทยเปิดกว้าง และต้อนรับทุกท่านด้วยอาหารและน้ำใจ ขอให้มีความสุขและช่วยกันปกป้องดินแดนที่สวยงามแห่งนี้ด้วยใจจริงนะครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง มีผู้คนที่เป็นมิตร และมีอาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ ฉันรักประเทศไทยของฉัน และสำหรับเม้นนี้ คุณ JB ก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า ใช่เลย ผมเห็นด้วยกับคุณ และผมก็รักประเทศของคุณเช่นกัน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ